วันนี้เราพามาเล่น Pro-Am ฮะ ที่ฟินิกโกฮะ Lady European Thailand Championship 2018 ฮะ <laughs> ลงทะเบียนก่อน สวัสดีครับ นั่นสิครับตีหลุมไหนฮะ นี่ฮะ คุณอิดคุณเอ็มฮะ
ค่ะลงชื่อ
ลงชื่อแทนคุณเอ็มเลยฮะเพราะเดี๋ยวคุณเอ็มต้องไปจอดรถฮะ ได้ฮะ คุณเอ็ม ไป เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนโปรเอ็มขับรถไปจอด โอ้โห เปลี่ยนชุดเรียบร้อยครับ นี่ฮะ The Golf Story พร้อมฮะ ว่าแต่เปลี่ยนชุดเรียบร้อยขนาดนี้โปรเอ็มไปจอดรถที่ไหนก็ไม่รู้ฮะ ชักช้าเหลือเกินนะเดี๋ยวลงไปหาดีกว่าไม่รู้ทำอะไร โอ้ตายตายตาย ดูกันครับว่าแมตช์นี้นะฮะจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนแล้วจะมีใครมาแข่งแมตช์นี้บ้างฮะ
นี่ครับ บอกเลยครับว่าความสุขฮะ ความสุขที่คุณสัมผัสได้ในเมืองไทย โอ้โห proit จะอยู่ไหนช่างเขาผมบอกเลย ตรงนี้นี่จัด
เดินไปเดินมาฮะโปรเอ็มยังไม่มาฮะแหมมาคุยกับโปรคนนี้ก่อนเลยฮะโปรไอซ์ฮะสรันพรลาคุณเกษตรินฮะสวัสดีครับโปรไอซ์ฮะ
สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
โอ้โหไม่ได้เจอนานช่วงนี้ตารางยุ่ง
ยุ่งค่ะนิดนึง
เพิ่งกลับจาก US Open เป็นไงบ้าง
สนุกดีค่ะพี่ไปเจอของจริงมาหน่อย
ปกติก็เล่นในเอเชียเล่นใน
อืม
เรียกไต้หวันจีนอะไรอยู่แล้ว
ค่ะ
สนามนี้น่าจะเข้าทางคนไทยไหม
อ่ะหนูว่าเข้าทางนะเพราะว่าหนูว่าส่วนใหญ่ก็คงจะเคยตีสนามนี้มาสนามลักษณะคล้ายๆนี้มา แต่ว่าคือที่น่าจะระวังคือกรีนตกไม่หยุดเลยอะไรเงี้ยค่ะระวังขึ้นกรีนเปลี่ยนวิธีขึ้นกรีนหน่อย
โอเคสู้ๆน้องไอซ์ขอบคุณครับขอบคุณครับสู้ๆครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวไปดูโปรคนอื่นด้วยเมื่อกี้เขาบอกมีโปรดังๆเยอะ โอ้โปรเอ็มอยู่ไหนวะเนี่ย ไปจอดรถบ้าอะไรนานขนาดนี้ โอ้ ไปกินก็ไปมาแล้ว แล้วนี่ใครวะเนี่ย โอ้นอนโพสท่าอย่างเงี้ยอ๋อ action แม่งเบอร์17ด้วย เฮ้ย โห กูรู้แล้ว โหแชะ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 ชัดเลย
เฮ้ย
ไปไหนมาเนี่ย
โอ้นี่สวย
อยู่นี่เลยเหรอ
ดูนี่ตลอดเลยไม่ได้ไปไหนเลย
โอ้โห เมื่อกี้หาตั้งนาน
คุณไปไหนมาเนี่ย
ขึ้นไปคลับเฮาส์นี่เมื่อกี้เขามีคุยสัมภาษณ์คุณกัญญาเจ้าของสนามเรียบร้อยลงไป
คุณไปลงทะเบียนมาเรียบร้อย
เรียบร้อย
สุดยอด
ยาเข้าปาก
เฮ้ย โอ้โหแล้วคุณเห็นผมหมดเลยดิว่าผมมาทำอะไรตอนนี้
ยืนอยู่เมื่อกี้เนี่ยเลย
นี่
เห็นนอนอยู่เลยต้องลงไปนอนด้วย
เฮ้ยสุดยอด
นี่เหลืออีกแป๊บนึงจะ tee off แล้วนะ
ใช่
คุณไปหายไปไหนมาก็ไม่รู้ผมมันนอนอยู่ตรงนี้
โอ้โห ผม
แล้วบอกว่าไปจอดรถ
จอดรถดิมันไม่ไหวจริงๆมันมีแรงดึงดูดระหว่างเรา
จอดรถป้าอะไรครึ่งชั่วโมง เฮ้ยใช่เหรอ
โอ้โห คือจริงๆเนี่ยผมจะบอกว่า คือในสมัยก่อนเนี่ยนัก golf เนี่ยอาจจะแบบไม่มีเรื่องการแต่งตัวเรื่องอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยเท่าไหร่
สมัยเนี้ย
แต่ผมบอกสมัยนี้หุ่นดีเรื่องการออกกำลังกายดีการทำตัวดีเรื่องเขาเรียกว่าเทคนิคดีแล้วก็เรื่องของการยืดเส้นดีนู่นนั่นนี่นั่นดีหมดเลย
โหนี่คุณเลยดูข้างหลัง
ใช่ผมก็ดูข้างหลังผมก็ศึกษา
โห ไหนลอง ผมบอกเลย
โอ้บรรยากาศนะผู้หญิงเนาะ
เมื่อกี้ผมไปรอคุณกรีนซ้อมพัดผม
เป็นไงบ้างเจอโปรคนไหนไหม
โอ้ทั้งกรีนรู้จักอยู่คนเดียว
ใครอ่ะ
สลันบอล
เอาจริงไหมเนี่ย
จริงจริง Pro IT แต่ว่าหลายๆคนเก่งนะเมื่อกี้เจออาน้องบอกว่าอิด กวนอิดอ่ะกับกวนหลังอ่ะเป็นสองคนที่เด็ดที่สุด เราแวบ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 สองกวนเนี้ยได้
ได้เลยแล้วก๊วนหลังเป็น major
เป็นโปรสิ
อ๋อเป็นโปร
โปรที่แบบว่าเด็ด
ไม่แล้ว major ในก๊วนเราสามารถไปจอยเขาได้เลย
ไม่รู้จักกับเมเจอร์
เป็นคนต่างชาติปะ
เป็นคนต่างชาติสิ
จะสวยขนาดไหน
ต้องไปลองติดตามชมในช่วงหน้า CIMB Prefer ก้าวไปอีกขั้นเพื่อชีวิตเหนือระดับที่ลงตัวสำหรับคุณ
โอ้โหโปรอิฐเราออกหลุมไหนนะ
โอ้นี่ไงถึงแล้วหลุม13เนี่ย
โอ้แล้วโปรเราจะหน้าตาเป็นไงเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันก็น้องเขาบอกว่าเขาเตรียมโปรไว้ให้แล้ว
จริงไหมเนี่ย
จริงๆโหก็เบรกเมื่อกี้คุณมัวแต่ไปส่องสาวอยู่
โอ้โห โอ้ผมไม่รู้เลยเนี่ยเฮ้ยแต่เหมือนก็คาดตานะผมเห็นแอบแวบๆนะ
เมื่อกี้แอบคุยมาแล้วผมแอบคุยมาแล้วคุณก็แอบอยู่ข้างหลังนั่นแหละเขาคนนี้ไง
และ amateur ที่ออกกับเราอ่ะ
amateur ก็อยู่ตรงนี้ไงน้องบอสไงที่เข้ามาทุกคน
อ้าว โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ไม่รู้สวัสดีใครก่อนสวัสดีครับน้องบอสสวัสดีค่ะ
นี่ก็คือคนไทยนี่เอง
คนไทยไม่ใช่นี่คือโปรที่จะมาเล่น amateur กับเราวันนี้ This is pro and we are all amateur.
Yes Amateur.
Yes.
Yes.
Okay.
The best team.
Yes team.
Best team, best team,
Yeah.
Yes.
best team ก็คือน้องก้องภพ ก็ได้รับเกียรติโชคดีมาตี golf Pro-Am กับเราวันนี้
ถูกต้องแล้วก็อายุแค่14เองนะโอ้ยังเป็นเด็กชายอยู่เลยขนลุกเหมือนกัน
ครับผม เดี๋ยววันนี้จะมีโอกาสดี
ครับ
น้องก้องภพก็ศึกษาจากโปรไปนะแล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับน้องก้องภพด้วย
แล้วพูดคุยกับทางโปรเขาด้วยโปรสาวเขาด้วย
พูดคุยกับทางNoemi
Noemi, yes,
Noemi, right?
exactly.
จากสเปนเนาะ
Exact, from Spain.
Yes
Yes, from Spain.
From Spain. อ่ะโอเคให้เราพูดคุยเรื่องราวของเขานิดนึงโอเค
พูด พูดเขาหน่อย
อ่ะโอเค before we go, because we still stuck on the traffic,
Yes.
can you introduce yourself a little bit?
Yes, well, I'm Noemi Jimenez Martin. I'm 24 years old and I'm from Marbella, Spain. It's in the southern of Spain. It's a beautiful place and there's a lot of golf courses and yeah, I started playing golf when I was 6. I turned professional 3 years ago and I studied in the US 4 years. I did business and tourism. And yeah, I've been playing golf almost my whole life, and I love the sport. I love the environment. I love all of this. The proms are great. We have a lot of fun. And well, about me, well, I have hobbies, obviously, apart from golf. I like going to the movies. I like meeting with my friends, shopping, dancing as well. And one,
Dancing too? Okay, he can dance with you.
yes, I like dancing. <laughs> Latin music, so maybe that's a different from your music.
Latin
ลาตินเหรอ
Latin music นะ
<laughs> Ah, nice. Ah, he had the rhythm, huh? <laughs>
Okay.
And one thing I hate about me that I hate is cheese. I hate cheese. So
You don't like cheese?
Why?
please don't give me cheese.
Okay.
โอเค
And now you're playing on the Lady European Tour mainly?
<laughs> Yes, I'm playing on the Ladies European Tour, and I'm also playing in the Letas. And I played my first year, I played in the Symetra
Okay.
Tour as well. But now I'm focusing on the LET, and maybe in the future I would love to go to the LPGA.
Sure. Okay. So today we're gonna have a chance to play Pro-Am with you.
Yes.
Yes.
This hole and the other hole as well.
What you gonna help us?
<laughs>
Well, this is a par 5, so we're going to get into because the wind is helping us, and it's my favorite hole of the course.
Yep.
Okay, 13.
อืม
Because you can just have risk and reward. You can go for it and you can have a birdie,
Yep.
อืม
and but you also can play as a par 5. But today we're going to go for it.
Okay.
Yes.
So this is our goal and we're going to do it.
What are we waiting for? Just go.
ใช่ถูก
Alright.
Yes, just go.
อ่ะทุกคนน้องก้องภพ
<laughs>
ผมบอกเลย
หลุมนี้เขาบอก2 on
ต้องอ่อน
2 on จัดไปนะน้อง
เราสู้กันเลย
จัดไปชุดใหญ่
โอเค
Okay.
So Noemi, why do you like this hole?
Well, I love this hole because it's a par 5. I like par fives because I feel like I can just like rip the ball and try to get the par 5 in two shots.
Yeah.
And the wind today is helping us, so it's a good hole, a good chance for us to do birdie and maybe an eagle. So we'll see. And <laughs> we're gonna try our best, and yeah, we're gonna try get it in two and see what happens.
An eagle? Okay, so let's see the game plan. Where you aiming for? What are you gonna do?
Okay, so the wind is right to left, so I'm gonna aim a little bit on, well, there's a lot of trees obviously, <laughs> but I can see one up there that it's kind of darker, and I'm gonna try aim middle of the fairway, just a little bit right, and then the wind might take it.
Okay.
And yeah, that's it, and hit a normal shot.
Yeah, but if the people who can hit further, they can cut the dog leg.
They can go for it. The wind is gonna take it to the left, so you wanna aim maybe right edge of that bunker.
Okay. Okay.
Yep.
ขอบขวาของทราย So maybe these two guys can go for the right edge of the bunker.
Yes, they can go for it because they hit the ball really long.
Yeah.
Yeah.
<laughs> Rip it. Wow, good shot. สวยมาก
Okay.
Okay, so now you hit it to the right a little bit of the fairway.
Yes. But it's a good angle.
So can you, yeah.
So I have 198 and it's uphill.
Yeah.
But if I hit my 3-wood, it's gonna roll a lot. And it's in the rough.
Yeah.
So I'm thinking in between 3-wood and 5-wood. But I would love to be middle of the green. I would love to be better behind the pin. So I'm gonna hit a 3-wood.
Okay.
Because I know once it kicks over, the bunker is gonna roll and it can roll onto the green.
Yeah.
Yeah.
What is it? Which was your distance about 3 wood?
It's like 220 meters total, but it gets like 185 carry.
Okay. Carry.
Yes.
Okay. Let's see.
Yeah.
Show me.
Okay.
Turn.
Turn. Turn.
Kick down. It's okay.
Okay, well, it's too far. I thought it was shorter. <laughs>
It's okay. We got a good
Okay, yeah.
get up and down.
Yes.
So let's talk a bit about when you're on the golf course, when you compete.
Yes.
Yeah, but when you're walking, like what you're thinking about, is it about golf or is it about whatever?
I try to disconnect in between shots because I know it doesn't help to think what the shot you just hit on the shot you're going to hit.
Okay. Yeah.
Sometimes, just thoughts come to my head, positive and negative, both of them.
Yeah.
I try to avoid the negative thoughts.
Mm-hmm.
So I always say, it's just a game, you're okay, it's going to be okay. But I always try to disconnect. Maybe I sing a song
Sing a song.
for myself, or,
Okay. You can do it right now.
I'm not thinking any songs right now, but, and also sometimes I just see the environment and see the trees and try to be in the present as much as I can.
<laughs> Yeah. Yeah.
So not worry about the future or the past,
Yeah.
because that doesn't help.
Yeah, definitely.
And there are things that I can't control, so I always focus on things that I can control.
That's really good.
Yeah.
It's very good example for the golfer too, because they're always thinking about, oh my God, what's last shot happened?
Yes. Yeah, it doesn't help.
Yeah, it doesn't help.
Yeah, because what you're thinking right now, what you act right now is going to create the future. So if you're thinking about the future, it might be different because you're not in the present.
Yeah. Right.
So,
So now I'm in the present now.
yes.
So I got 171 yard left.
Okay.
What can you suggest me?
I would say, just whatever club hits you, puts you in that distance,
Okay.
because you have wind and you have uphill, so it's compensated.
Yeah.
And just try to hit it in between the TV tower and the flag. But you can even go straight to the pin because it's in the middle.
Okay. Okay.
So, yep. And whatever you feel comfortable with, and maybe do 3/4 to control with the wind
Yeah.
or whatever you feel comfortable.
Okay.
Yep.
Like that. So I'm gonna hit that distance. Just hit about 3/4
Yep.
to make the distance off a little bit because it's down the wind.
Yeah, exactly.
Let's see what kind of bird we get this hole.
All right.
Big or small?
Great shot.
Should be good. Should be good.
Nice.
Oh, maybe a little over.
Oh my gosh, but you hit it awesome. It's okay. You know, that you can't control. So
Yeah.
you hit a perfect shot.
Yeah. So you're playing in the Ladies European Tour now. What's your goal for this season?
I'm feeling much better with my game. This year, I'm finally getting used to play in the tour
Mm-hmm. Yeah.
as a professional,
Yeah.
because the first years I was all worried about money and about
Yeah, definitely.
how much different was from being an amateur.
So this year obviously I want to be in the present. I didn't put myself a lot of result goals, but I always want to make sure that I give my best. And obviously I would love to win a tournament in the Ladies European.
Yeah.
I won one in the Let Access a month ago.
Wow.
And that was really nice because it was my first win internationally as a professional.
Yeah, you may win this tournament too.
Yeah.
You know?
Maybe, yeah.
Yeah.
I will give my best for sure.
I'm sure all the audience watching right now always cheer up you because you're really nice.
Yes, yes. <laughs> Thank you.
And definitely for the European girl, like you got to play in the Sohan Cup, right?
Yes,
For the girl.
that would be awesome. Yep, that would be a nice goal. Yep.
Yeah. All right, let's see.
Mm-hmm.
Let's see this shot.
All right.
It's not an easy shot.
It is not, yep.
So ball above your feet.
Mm-hmm.
So you're going to aim right or what?
Yep. I'm gonna aim just where this guy is, behind the pin.
Okay.
I know in the rough it's not gonna stop as much.
Yeah.
So I want to create a flop shot so where it lands, it kind of like stop by itself.
Yeah.
And yeah, I'll give my <laughs> best. I mean, it's a difficult shot, so I know only the things I can control.
Yeah.
Yeah.
Okay, let's see. You flop it.
Go, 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 go.
Yo.
I know.
Yeah. This course is not easy, huh?
More. No, <laughs> the rough is not easy.
All right. เดี๋ยวมาดูกันฮะ หลุมนี้เราตีเป็นไงครับ
Well,
CIMB Prefer ก้าวไปอีกขั้นเพื่อชีวิตเหนือระดับที่ลงตัวสำหรับคุณ
โอ้โห เป็นไงบ้างน้องมอสใกล้จะจบแล้วเนี่ย
สุดยอดแล้ว
เป็นไงบ้างประสบการณ์ที่เราได้มาเป็นผู้โชคดีที่มาเล่นในโปรแอมเนี้ย Lady European Thailand 2018
ก็อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมอะที่ได้มาสัมผัสกับความรู้สึกได้ตีกับโปรผู้หญิงนะก็เป็นครั้งแรกเลยฮะส่วนใหญ่ก็ได้แค่เดินดูฮะ
เขาเรียกว่ามีแมตช์ใหญ่ๆในประเทศไทยก็จะไปดูบ้าง
ก็ ใช่เดินดูฮะ
เดินดูบ้าง แต่พอเสร็จปุ๊บเนี่ยพอมาเล่นในรอบโปรแอมรู้สึกไงบ้าง
ก็ได้เห็นว่าพวกโปรเขามีอะไรแบบที่แตกต่างวิธีการเล่นแตกต่างกับเราแบบชัดเจนเลยฮะ
ครับ แตกต่างเช่นเรื่องอะไรมั่ง ยกตัวอย่างให้พี่ฟังหน่อย
เรื่องการวางแผนนะสมมุติช็อตแรกเนี้ย ถ้าเป็นผมนะผมจับแต่ห่วงอยู่หนึ่งแต่โปรเขาอะสับหัวผมไปห้า
ครับ
บางคนก็เป็นเหล็กเลย
ครับ
ก็เป็นอะไรที่แปลกเหมือนกันนะ
ก็คือมันเรื่องของ game plan เนาะ
ใช่ฮะ
แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยวันนี้ได้ออกกับโปรเขาเรียกว่าโปรสเปน
ครับ
โปรสเปนคนนี้เนี่ย ranking คนนี้เขาน่าประมาณสัก 30 ของ European Lady European นะ เป็นไงบ้างได้อะไรจากเขาบ้างครับ
ก็สังเกตคือผมพูด tee off แล้วสิ่งที่สองคือ ช็อตวางแผนคือพาห้าที่เห็นก็คือ ช็อตสองของเขาบุกได้สอง on ได้แต่เขาเลือกวาง
ครับ ทำไมเฮ้ยได้ถามเขาป่ะได้คุยกับเขาป่ะ ได้พูดคุยกับเขามั้งไหม
ก็ได้พูดนะ
เป็นไงบ้าง
เขาบอกว่า
คิดว่าเขาบอกว่าอะไร
คือเขาบอกว่าเขาดูด้วยว่าโอกาสได้หรือโอกาสเสียมันได้เปล่าว่า ถ้าเกิดบุกเข้าไปเนี่ยช็อตสองถ้าเกิดเราพลาดซ้ายพลาดขวาถ้าเกิดไปเผลอลงขอบลงซ้ายแล้วไปปักในซ้ายเนี่ย
ครับ
อาจจะลำบาก ถ้าเขายอมประมาณว่า
เขาตีบน clean ดีกว่าแล้วไป
ใช่
control เล่นเขาเรียกว่า short game ต่ำกว่า100ดู
เขาแม่นเรื่อง70หลาเนี่ยเขาเข้าธงอยู่แล้ว
เออเนาะระดับโปรพวกนี้เนาะ70หลาแพ่นเนาะ
ไม่น่าเหลือครับ
ไม่น่าเหลือเนาะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรลูกเขาเรียกว่าลูก up and down
ใช่ครับ
up and down เขานะดีมาก ใช่ไหม
ใช่ดีมาก
แล้วคิดว่าจะเอาประสบการณ์ครั้งนี้ไปพัฒนาเกมของเรายังไงบ้าง
อย่างแรกครับผมวางแผนเลยสิ่งแรกเลยวางแผน เด็ดๆแล้ววางแผน
ปกติไม่วางแผน
ปกติผมจับหมุยหนึ่งออกอย่างเดียว
ก็ตีตามระยะไปเรื่อยๆก็ตีไม่สนนะพาสี่สั้นก็ซัดไม่หนึ่งพาห้ายาวๆพาห้าสั้นก็ซัดไม่หนึ่ง
ใช่
แต่คราวนี้เราจะเอาแผนเนี้ยไป เขาเรียกว่าไปประกอบใช้ในการแข่งด้วยไหม
ใช่
เอ๊ะถามหน่อยตอนนี้แข่งอยู่อะไรบ้างฮะตอนนี้
ตอนนี้มี TGA แล้วก็ AMG
AMG
ครับ All Management Group
อ๋อโอเคนี่ดูเป็นไงพาห้า
โอ้โห
สายเก็บ
สุดยอด
คือเขาเรียกว่า golf เขาสร้างโอกาสนะสำหรับโปรระดับนี้นะ
ครับ
golf เขาสร้างโอกาสตลอด เนาะ วันนี้เป็นไง happy
Happy Ending
happy เนาะโอ้โหนี่เพิ่งเรียนมอะไรเนี่ย
ครับ ม.3 ครับ
ม.3โอ้โหตัวสูงมากเล่นทุกกีฬานะโอ้เด็กคนนี้น่าส่งเสริมอ่ะป้าเดี๋ยวเราเหลืออีกสักประมาณสัก 3-4 หลุม
ครับ
คุณต้องดูดวิชาจากโปรเขาเยอะๆนะรู้เปล่า
ครับ
โอ้โห ก็จบลงไปแล้วฮะสำหรับวันนี้เล่นโปรแอมกันนะครับ กับทั้งน้องบอส แล้วก็โปรอย่าง โนอิมิด้วย
ถูกต้องโอ้โหเล่นดีมากนะเฮ้ยวันนี้เขาตีกี่แฟร์เวย์นะ
ครับผม ถ้าผมนับไม่ผิดเนี่ยประมาณ 13 แฟร์เวย์หลุมเดียวที่หลุดอะคือหลุมที่เราถ่ายกับเขาเนี่ยแหละ
อ๋อเหรอ
ใช่ right? I think today you hit like 13 fairways.
Yeah, I hit my driver quite solid, so I'm happy.
Yeah, I think the only <laughs> one hole you miss is the hole we shoot the show
Oh, I know, which was my
13, right?
อ๋อใช่ใช่ใช่
favorite.
yes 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 yes
But tomorrow I will.
อืม
Tomorrow I will.
Tomorrow we hit the fairway and you make an eagle tomorrow too.
อืม
Sure, that would be awesome. <laughs>
Okay. <laughs> ก็ถือว่าสนุกสนานเลยโปรเอ็
ถูก
ม
แล้วถามน้องบอสนิดนึงว่าเป็นไงบ้างสนุกสนานไหม
สนุกมากครับก็เป็นครั้งแรกที่ก็ได้มาตีกับโปรแล้วก็สนุกจริงๆฮะก็ขอบคุณโปรทั้งสองคนด้วยนะครับ
เฮ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
เฮ้ยไม่ต้องขอบคุณขอบคุณโปรคนนี้
ขอบคุณโปรคนขอบคุณ
นี่ขอบคุณครับ thank you
thank you thank you
Thank you.
ได้เยอะ
Oh, ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะฮะ right ก็ถือว่าสนุกสนานแล้วก็หวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับรู้เรื่องราวนะ ทั้งอีกแง่มุมหนึ่งที่ เป็น โปรแอม
ต้องบอกงี้ว่าจริงๆในประเทศไทยเนี่ยมีหลายทัวร์มากกว่าอีก
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งผู้ชายทางฝั่งผู้หญิง
ถูก
แล้วก็มีแมตช์เล็กแมตช์ใหญ่ เยอะแยะมากมายท่านผู้ชมเนี่ยสามารถเนี่ยไปตามข่าวสารได้ที่ทางสมาคมเนาะหรือว่าทาง European Tour Ladies European Tour หรือ Asian Tour หรือจะเป็น แมตช์ใหญ่ๆหน่อยก็เป็นPGA ที่มาเลนะใกล้ๆ
ถูกต้อง CMB หรือตามทาง Facebook ของเราก็ได้
ถูกต้องเดี๋ยวเราพาไปด้วยเหมือนเดิม
ถูกต้องครับแล้วก็ต้องบอกว่าเรื่องราวในวันนี้เข้มข้นหลายๆคนจะได้รู้ทริคต่างๆของโปรไปได้รู้ว่าน้องบอสได้อะไรไปนะครับแล้วก็แน่นอนสำคัญก็ต้องนี่สนามสวยๆแบบนี้ก็จะจัดการแข่งขันแบบโอ้โหสุดยอดเลยฟินิโก
สนามฟินิโกนะ
ถูกต้องครับ
ให้เขาพูดอะไรหน่อยไหมผู้หญิง
ได้โอเค
Say something กับแฟนเขาหน่อย
โอเค Naomi, we're gonna let you say something to your fans or whatever you want to say to the audience who following you.
Okay, well, first of all, I want to thank you guys for playing with me today. It was an honor and it's a pleasure, and I had a lot of fun. And well, I want to say hi to all my family, which is back home, and all the people that support me and all my sponsors, especially. Like, I wouldn't be here without them because they are huge for me, and that's why I travel and that's why I play golf. So thank you very much. Thank you to my coaches, and well, I say hi from here, and hopefully this will be a great week, and I'll see them when I come back.
Yeah, we all wish you the best luck for this week.
Yes.
Thank you, and thanks to the caddies as well.
Okay. Yeah.
สุดยอดนะ
และนี่ทั้งหมดก็คือเรื่องราวของเราในวันนี้ครับ เพราะว่านี่คือรายการ The Golf Story
เล่าเรื่อง golf ในแบบคุณครับ
1 2 3 สวัสดีครับ
โอ้โหสุดยอด
เราอยากจะให้นัก golf ไทยมีกำลังใจ ถ้าเราส่งเสริมนัก golf ไทยบอกตรงๆคนไทยนักกีฬาไทยไม่แพ้ใครในโลกขอให้ได้รับความส่งเสริมจากทุกภาคส่วนยังไงพี่ก็ภูมิใจที่ได้มีโอกาสจัด3ทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆนี้ต้องถือเป็นเกียรติของสนามแล้วก็ทุกองค์กรให้ความเชื่อถือให้เราจัดการตรงนี้ให้
คิดว่าในเกม golf เนี่ยอะไรสำคัญสุด
ลูก golf ครับ ลูก golf ครับ ลูก golf ลูก golf
ลูก golf ครับ
ลูก golf proit ลงมาแล้วโดยพรมซอฟเอ็กซึ่งวันนี้ให้เอามาให้ทดสอบคือออกเป็น product รุ่นใหม่ของคาราเว
คุณไปทำอะไรกัน
คือโอ้โหนี่พี่ปอนชวนที่บอกเนี่ย